สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมที่รับชม ช่อง YouTube รถขุดเล็กร้อยเอ็ด โอ้โห สาเอาเทปพันไว้แล้วนะเนี่ย เออ ดีเนี่ย อืม มันน่าจะ ออกแบบใหม่นะครับ น่าจะออกแบบตรงนี้เนาะ อืม ก็ วันนี้วันที่แปด แปดมกราครับ เสาร์ที่สองของเดือนเป็นวันเด็ก นะครับ ก็วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทร ร้อยเอ็ดครับ เป็นงานเคลียร์ริ่ง หรือขนทิ้งเศษปูนครับ ตอนนี้รอรถดำครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว ก็อยู่กับรถขุดเล็ก sany เอส วาย สามห้า ยูของเราเหมือนเดิม นะครับ ก็ตั้งอยู่ท่านี้เลย เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เอาต้น มะม่วง ออก ก็จะ เมื่อก่อนเขาน่าจะเป็นรูปทรงนี้ครับ อ่า นี่ เป็นหลัง ก็เขาจะ ต่อเติม เทพื้นให้มันเท่ากัน น่าจะทำเป็น พื้นยื่นออก พื้นเทพื้นแล้วก็น่าจะ ทำเป็นชานออกไปนู่นครับ น่าจะประมาณนี้ ตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็จะเท หน้าบ้าน ก็ไม่แน่ใจครับ นี่นี่นี่น่าจะทำแบบนี้ครับ แต่ว่า ตัวนี้เขาพื้นออก ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ชั้นบนทำหลายหลายอย่างครับ วันนี้มารับจ้างเป็นรายวัน ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมง ครึ่งนะครับ เข้างานแปดโมงอ่าชั่วโมงหนึ่งทำได้เยอะอยู่นะครับ รอรถดำทำยากครับ ตรงนี้มันแคบ ครับ ขนาดที่จอดรถยังแคบเลยครับ อาศัย หน้าบ้านเขานี่แหละครับ จอด หน้าบ้าน อีกสองหลังครับ เพราะพื้นที่รถเรามันยาว ก็ ประมาณนี้ครับบรรยากาศวันเสาร์ จะไม่รบกวนใครนะ คิดว่านะ มีคนที่ใช้ sany เอส วาย สามห้า ยู เหมือนผมไหมครับ <laughs> เป็นเหมือนกันไหม ไฟนะฮะ ใช่ไหมครับ ไฟ เจอสงสัยจะเจอเสาครับ ก็รถสี่เดือนครับ ประมาณนี้แหละ เจออะไรมามากมายเลยครับ รถทำงาน อันนี้ก็เขาน่าจะออกแบบใหม่นะครับนี่ผมว่าเขาน่าจะทำมาอย่างนี้ปุ๊บ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เขาจะเอาดินออก ปรับ slope จากนู่นลงไปถึงหน้าบ้านครับ ก็อันนี้ผมเกา ลอกปูนออกก่อน ข้างในจะเข้ามาไงเนาะทีนี้ เขาก็จะเอาออกไปข้างนอก ปรับ ให้มัน slope ลงไปข้างล่างครับ ประมาณนี้ หน้างานวันนี้แคบ แคบแคบ เมื่อวานก็ มีงานต่อครับ ขุดหลุม footing เสร็จก็ ยกเสาเข็มให้เขา ยกเสร็จก็ ยกเสร็จ มีงานโทรมาผม จริงๆผมให้พี่ไป แต่ทีนี้พี่เขาน่าจะค่ำ ประมาณหกโมงครับผมก็เลย เข้าเองเลย สองงานครับเมื่อวาน วันก่อนก็สองงานเหมือนกันครับ อ่ะรถดำมาแล้ว มาตัก เตรียมตัวตักขึ้นครับ ไป